อ่าซ้ำดาราพุ่นตัวเนี่ย เห็นบ่เนี่ย อืม สำทายแบบพี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่ง เป็นไหนแดนเป็นไหน สวัสดีพี่น้องโอ้ตอนนี้มาหอดทะเลแล้วพี่น้องไงพุ่น คนกรุงเทพบ่เห็นบ่เคยเห็นทะเลพี่น้อง <laughs> เอาเบิ่งเนี่ย อ้าว เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวมันไปนั่งพุ่นเดี๋ยววะ โอ้ย เดี๋ยวไปหาถังน้ำก่อนจ้ะนะ โอ้บรรยากาศดีครับพี่น้องครับพุ่น โอ้ย เอาทำไมเปิดทำไมเฮ้า โอ้ยอยู่ไทยโดนนะสัน
มาอยู่ไทยทั้งเติมจำมาได้
เอาเปิดได้ไหมล่ะ โอ้ยแดนต้องไปอาบน้ำแล้ว แดนอาบ
เฮ้ยถ่ายวิวอันนี้ไปนะ ไป
ฮะ
ว่าเนาะเป็นกล่องคนที่นางเทียบเก่าที่ ไปหากินหาอยู่โฮมๆก่อนสิ
บ่ได้แบนเบิด
แดดได้แดดอยู่ใจ ได้ปะ
มาทะเลเลยเดี๋ยวจะไปท่าปากอยู่ โอ้ย
แม่จะกดเป็นหูนะกดเป็นหู นี่จะมานั่ง
เอาอย่ามากด แบตมันเบิด เที่ยวเรียจันทร์พี่น้องหาดเจ้าหลาว
ตัวการขาด
อะ เนี่ยตามทายเห็นอยู่เนี่ยเบื้องพุ่น ซ้ำ อ่าซ้ำดาราพุ่นตัวเนี่ย เห็นบ่เนี่ย อืม สำทายแบบพี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่ง เป็นไหนแดนเป็นไหน
เดี๋ยวไปถ่ายรูป
เที่ยวนี่จัดพี่น้องหาดเจ้าหลาว
ทางนี้มันหย่อนแซงผม
มันก็ยอดเลยเนาะ โอ้สวยงามพี่น้องเลย
แดดสีมุกเขาเล่น
นั่งรอความหวังกับท้องทะเล โอ้ยเหยียบน้ำทะเลมันก่อน คักอยู่พี่น้องเลย สวยงามพี่น้อง
หนึ่งสองสามมันนับได้มันนับ
กินเฟออิ่มแล้วก็มาเที่ยวทะเลพี่น้อง <laughs> เมื่อกินเฟอมาอีกเมื่อ <laughs> เปลี่ยนบรรยากาศ เห็นบ่พี่น้อง พี่น้องหอยยังเนี่ยฮะ เป็นหอยยังก็คือหอยยัง
นั่งลง
แม่นบ่เนี่ย แม่นหอยอันนั้นบ่ หอยขอด
หอยแมงภู่
หอยขอดนะ
หอยแดงไม่ยังเลยเป็นเต็ม
ปิ้งปิ้ง
แม่นสิบ่
เออ โอ้มีแต่หอยพี่น้องเบิ่งเบิ่งเนี่ย
แต่ว่ามันมันอยู่เต็มเลยโต บ่แม่นโตแต่มันกินเป็นบ่
แต่หอย เต็มหมดเลยเนี่ย
หอยมันหน่อยเฮ้ย หอยนางรมบ่แม่นหอยแมงภู่บ่ หอยนางรม
เบิ่งมือกล้องทรมานใช่จะว่านะพุ่น อีถ่ายได้ โอ้ โอ้สวยงามพี่น้อง หาด หาดเนี่ยก็คุ้งวิมานเนาะ เคลียร์เบิ่งนะ
แรงเบา ใช้แต่เพื่อให้ให้มันในห้อยไปกินนะ ๆแหม่มันบ่แม่นมันน้ำซื่อๆนี่เด้มันบ่บ่บ่ใช่บ่
ฮะ น่ะโอ้มันหน้ามันขึ้น
น้ำขึ้นซื่อๆ
นั่งรอความหวังกับท้องทะเล ที่กว้างไกล ฮะ นั่งนั่นบ่ แม่น มามาพี่น้องมากินน้ำกันโอ้ย น้ำซ่าพี่น้อง เอาสาดมานำพี่น้องเลย ขายกันก่อนนะ ชีน วันพักผ่อนพี่น้องวันหยุดวันหยุดมื้อนี้วันหยุด อ่า โอ้พี่น้องสาวๆเพิ่นถ่ายรูปอยู่พุ่น คุ้งวิมานพี่น้องหาดเจ้าหลาวพี่น้องเลยคุ้งวิมานเนาะ โอเคพี่น้องติดตามคลิปต่อไปพี่น้องนี่ขอจบคลิปซ้ำนี่แล้ว เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปกินตำบักหุ่งอยู่บ้านเนาะ สิไปกินอยู่บ่นี่ตำบักหุ่งสิไปกินสิมาบ้านเนาะ
กินเนาะ
น่ะ ฮะ
กินเพื่อนกินอยู่นะ
ตำบักหุ่งอยู่เนี่ยละห่านอยู่นี่ก็มีก็เข็นรถเข็นขายน่ะ มี
เดี๋ยวบอก
อ่าเนี่ยเขาขายสโลเข็นขายตำบักหุ่งน่ะ ไปไปไป เดี๋ยวพอกันคลิปหน้าพี่น้อง